สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ kkmind station ค่ะ วันนี้นะคะมายได้ไปซื้อฟอนต์มาจากร้านใน ไอ จี เพื่อที่จะเอามาแต่งภาพทำกราฟิกทั่วๆไปนี่แหละค่ะ แต่ว่ามายดันเจอปัญหานิดหน่อย ซึ่งมายก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะเคยเจอปัญหาแบบที่มายเจอมาบ้างแหละ นั่นก็คือเราได้ฟอนต์มาแล้ว เราดาวน์โหลดฟอนต์มาแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะติดตั้งฟอนต์ยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะเอาฟอนต์เนี้ยมาใช้ได้ยังไง วันนี้มายก็เลยจะมาแชร์วิธีการติดตั้งฟอนต์กันค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้ลิงก์ฟอนต์มาแล้วก็ให้กดดาวน์โหลดเลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ไปหาไฟล์ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นเขาก็จะมีที่เก็บไฟล์แตกต่างกันไป ใครที่หาไม่เจอหรือไม่รู้ว่าไฟล์ถูกเก็บไว้ที่ไหน ให้ลองสังเกตง่ายๆ คือคำว่าดาวน์โหลดค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับการดาวน์โหลด ลองกดเข้าไปหาดูนะคะ ส่วนเครื่องของ มาย เขาก็จะเก็บไว้ในไฟล์ โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วก็ตัวจัดการการดาวน์โหลดค่ะ นี่เลยเราก็จะเจอฟอนต์ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้แล้ว การติดตั้งฟอนต์มีด้วยกันหลายวิธีเลยนะคะ แต่ก็จะขึ้นอยู่กับโทรศัพท์แต่ละเครื่องด้วย ที่มายรู้คือมีอยู่สองวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือให้กดค้างและเลือกคำว่าคัดลอกค่ะ กดเข้าไปที่โทรศัพท์ และเลื่อนหาโฟลเดอร์ Application ที่เราต้องการจะติดตั้งฟอนต์ วันนี้มายจะลองเลือกเป็นแอป PicsArt นะคะ ให้กดเลือกโฟลเดอร์ฟอนต์ แล้วก็กดติ๊กถูกเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนวิธีที่สองก็คือ กดเลือกที่ไฟล์ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาค่ะ แล้วกดเลือกที่อื่นๆ เลือกเปิดด้วย ibisPaint เขาก็จะติดตั้งให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูดีกว่าว่าติดตั้งได้จริงไหม ในแอป ibisPaint นะคะ เลือกเครื่องมืออักขระ จากนั้นกดเลือกที่ฟอนต์ และลองเลื่อนหาฟอนต์ที่เราได้ทำการติดตั้งเมื่อกี้ดูค่ะ นี่ไงเจอแล้วค่ะ ก็ลองพิมพ์ข้อความเล่นๆดูนะคะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราลองมาดูในแอป PicsArt กันบ้างดีกว่าค่ะ กดตรงเครื่องมือข้อความและพิมพ์ข้อความลงไปค่ะ เปลี่ยนสีให้ตัวอักษรเขาหน่อย แล้วก็มากดเลือกตรงเครื่องมือฟอนต์ค่ะ ให้กดเข้าไปที่แบบอักขระของฉัน เราก็จะเจอฟอนต์ที่เราได้ทำการติดตั้งไว้เมื่อกี้แล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะก็คือวิธีการติดตั้งฟอนต์การนำฟอนต์มาใช้ในแอปต่างๆเนาะมาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังหาวิธีการติดตั้งฟอนต์หรือว่าคนที่เจอปัญหาแบบเดียวกันกับมายเนาะแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะหรือใครอยากให้มายทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันค่ะ ก่อนจะไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย